หลักสูตรเชฟที่มีค่าเรียนตลอดหลักสูตรถึงหนึ่งล้านบาท
คิดให้ดีก่อนที่จะเข้า เราเรียนกันเป็นจริงเป็นจังนะ เราไม่ได้เป็นโรงเรียนทำอาหารที่จะมากันเล่นๆ
ได้ประสบการณ์การทำงานจริงๆ ได้เห็นภาพจริงๆมากขึ้นค่ะ
เขาไม่ได้สอนให้เราเป็นคนที่ทำอาหารเก่ง แต่เขาสอนให้เราเป็นเชฟครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องเรียนต่อไหนดีพบกับพี่เตยแล้วก็
พี่ท็อปครับ
วันนี้ตื่นเต้นทุกครั้งที่เราได้แบบออกมานอกสถานที่
ใช่แล้วมันออกมานอกสถานที่ในหัวข้อที่เราอยากรู้มากๆและเชื่อว่าน้องหลายคนก็อยากรู้เหมือนกันคือหลักสูตรเชฟ
หลักสูตรเชฟที่มีค่าเรียนตลอดหลักสูตรถึงหนึ่งล้านบาท
น้องหลายคนก็น่าจะสงสัยว่าแบบทำไมค่าเทอมหรือว่าอะไรมันถึงเยอะขนาดนี้ต้องบอกก่อนว่านี่มันเป็นหลักสูตรปริญญาตรีเนาะ
ใช่ค่ะ ชื่อหลักสูตรก็คือ บี บี เอ in Professional Culinary Art ก็คือเป็นหลักสูตรการบริหารธุรกิจเลย
ใช่แล้วก็จะเป็น joint degree กับทาง Le Cordon Bleu ก็คือนอกจากการที่จะได้ปริญญาตรีอ่ะเราจะได้ใบรับรอง certificate ด้านการทำอาหารไปด้วยจาก Le Cordon Bleu
อืม มันสำคัญยังไงกับการได้ปริญญาตรีเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาบอกเนาะ
เราจะบอกกันในคลิปนี้
ใช่ค่ะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าพี่คะแล้วการเรียนเชฟเนี่ยมันเหมือนการตื่นมาทำอาหารให้ลูกค้ากินแล้วก็กลับบ้านหรือเปล่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับการแบบใช้แรงงานทั่วไปที่ไม่ได้มีแบบความท้าทายอะไรในอาชีพเลยหรือเปล่าแต่จริงๆคือไม่ใช่เลยการเรียนเชฟเนี่ยงานมันท้าทายตลอดเวลาเลยนะเพราะเราต้องลองคิดว่ามนุษย์คนนึงเนี่ยบางคนทานอาหารได้ไม่เหมือนกันบางคนแพ้สิ่งนี้บางคนแพ้สิ่งนั้นคิดง่ายๆคือผัดไทยกุ้งสดจานหนึ่งอะถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าเออเชฟคะแพ้กุ้งค่ะ
อืม ครับ
ในหัวเชฟต้องคิดทันทีเลยนะว่าเขาจะต้องปรุงยังไงทำอะไรให้มาแทนที่กุ้งแล้วผัดไทยจานนั้นยังอร่อยฉะนั้นแบบงานมันท้าทายตลอดเวลาแล้วความสุขของเวลาเราคาดหวังจากการมาทานอาหารนะท็อปลองคิดได้ไงว่าพอมาทานอาหารเราคาดหวังอะไร
อืม เราคาดหวังรสชาติความสวยงามโภชนาการ
และอิ่มอันนั้นคือสิ่งพื้นฐานของการมามาทานอาหารแหละแต่ว่าแบบถ้าเกิดว่าเชฟสามารถทำให้เราแบบเหนือความคาดหมายได้อะมันจะเป็นความสุขทั้งคนทำและคนทาน
อืม ใช่
เออนี่ก็คือความสุขของการเป็นเชฟนะคะแต่ว่าเรียนหลักสูตรหนึ่งล้านบาทเนี่ยเรียนอะไรบ้างอันนี้อยากรู้มากๆเลยเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ในคลิปนี้แหละไปดูกัน
มาดูกันดีกว่านะคะว่าเรียนเชฟเนี่ยสี่ปีจริงๆแล้วเขาเรียนอะไรบ้างเชฟแบบบริหารธุรกิจเนาะ
ใช่ก็เราจะแบบพูดแบบกระชับกันเลยเนาะอ่าเริ่มจากปีหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าแบบเป็นระดับ
อืม
operator operator คืออะไรก็คือแบบปฏิบัติการเนี่ยเราจะเรียนแบบพื้นฐานพื้นฐานด้านการทำอาหารใช่พื้นฐานธุรกิจนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยครับจะอยู่ในปีหนึ่งปีที่สองจะเป็นปีที่เขาเรียกว่า
ทำอาหาร
supervisor ละ supervisor คืออะไร supervisor ก็คือหัวหน้างาน
ใช
อ่าเราจะได้เริ่มเรียนแบบวิชาที่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจเนาะแบบอย่างเช่นสถิติการเงินการตลาดการบัญชีใช่ครับต่อมาในปีที่สามก็คือปีที่เป็น
่ การบัญชี
management ละต่อจากหัวหน้างานก็ขึ้นเป็นผู้บริหารผู้จัดการคือปีนี้ก็จะได้เรียนตัวที่มันเป็นวิชาที่มัน
ใช่
advance ขึ้นในการจัดการด้านธุรกิจนะเนาะแต่ว่าทุกปีเราจะไม่ทิ้งการทำอาหารนะเพราะว่าหลักสูตรเนี้ยมันไปคู่กันเนาะระหว่างบริหารกับเชฟ
บริหารกับการทำอาหาร
ใช่ สุดท้ายปีที่สี่นะครับ เป็นปีที่เป็น strategy เป็น professional แล้วเราอ่ะจะสามารถวางกลยุทธ์ให้กับธุรกิจเรา เราจะสามารถสร้างสรรค์อาหารในรูปแบบใหม่
ใช่
ก็คือจบเนี่ยเราถือว่าเป็น professional ในด้านธุรกิจอาหารเลย
ใช่ลองลองคิดง่ายๆก็คือตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่มันคือการปูเนาะแบบว่าจริงๆแล้วอาหารทำยังไงแล้วการบัญชีล่ะการตลาดล่ะแล้วจริงๆแบบการคุมงานทั้งหมดหรือแม้กระทั่งว่าแบบการวางแผนธุรกิจว่าเฮ้ยในอนาคตอาหารแบบนี้เทคโนโลยีแบบนี้ประกอบอาหารได้แต่ว่าสิ่งที่มันจะเพิ่มทักษะเราในการทำงานเนี่ยก็คือการได้ฝึกงานเนาะ
อืม ใช่
เพราะว่าในหลักสูตรเนี่ยเขามีการสอนทำอาหารอยู่แล้วแต่การฝึกงานเนี่ยจริงๆมันมีมาเรื่อยๆแต่ว่าการฝึกงานใหญ่จะอยู่ที่ประมาณปีสาม
ใช่ครับก็คือปีสามถึงปีสี่มันเป็น internship เลยเนาะเราสามารถมีโอกาสไป
ใช่
internship ต่างประเทศได้ด้วย
ก็คือไป exchange เลยไป exchange หรือไป
อืม
internship ก็ได้ exchange ก็คือไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศ
ใช่
สามารถไปทำงานไปเรียนอยู่ที่นั่นได้เลยหรือว่าไปแบบแค่
อืม
internship คือการไปฝึกงานต่างประเทศก็ได้นะคะเพราะว่าเครือดุสิตธานีนะวิทยาลัยดุสิตธานีเนี่ยเขา
อืม
co กับแบบสถาบันสถานประกอบการชั้นนำเยอะมากเยอะจน
เยอะมากเยอะเยอะแบบเยอะแบบจำไม่หมดอะเยอะแบบต้องวางให้ดูอะ
เนี่ยตึ้ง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 เต็มไปหมดเลยนะคะก็สามารถฝึกงานได้รวมถึงพอจบปีสี่แล้วชีวิตหนูยังไงต่อล่ะคะพี่ทางวิทยาลัยนะคะมีเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเราหางาน
ประมาณว่าแบบเราอยากทำงานสายไหนหรือว่าเราสนใจด้านไหนเป็นพิเศษอะแต่ว่าแบบเอ้ยเราจะแบบเดินไปสมัครที่ไหนดีอะไรคือเราเรายังไม่รู้เนาะคือที่นี่คือเขามีช่วยเลยมีไม่กี่ที่อะเท่าที่รู้นะมีไม่กี่ที่ที่มีอะไรอย่างเงี้ยให้นักศึกษา
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่หลายๆที่นะคะสิ่งที่เขามีคือมี job fair เขาจะมีแบบบริษัทหลายๆที่มาตั้งอยู่ที่นี่เพื่อมารับนักศึกษาแต่ที่เนี่ยคือน้องอยากเข้าที่ไหนพี่ช่วยคิดให้ว่าโปรไฟล์น้องเป็นยังไงเข้าใกล้ได้หรือยังหรือว่าควรจะทำงานด้านสายนี้มีที่ไหนเปิดรับสมัครบ้างเนี่ยก็คือทางวิทยาลัยดุสิตธานีทางหลักสูตรเตรียมพร้อมไว้ให้ทั้งหมดเลยนะ
อืม อืม ใช่ อืม ใช่ครับ
แล้วที่นี่ก็มีสิ่งที่พิเศษที่สุดก็คือปีหนึ่งถึงปีสี่เนี่ยเราเรียนหลักสูตรแล้ว
อืม
แต่พอปีสี่เทอมสองเขาจะมีวิชาเลือกให้เราเลือกด้วย
อ่าใช่คืออันนี้เยอะเลยวิชาเลือกคือไปได้หลายสายคือไม่ใช่แค่แบบเป็นเชฟอยู่ในครัวอย่างเดียวเนาะคือมันไปได้หลายอย่างมาก
สายงานบริหารเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยตั้งแต่เรียนมาถ้าเราเลิกเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งเลยว่าเราต้องเรียนเอกไหนสาขาไหนบางทีเรายังไม่รู้จักตัวเอง
อืม
แต่พอเราได้ลองทำงานพอเรียนมาแล้วเนี่ยแล้วมาเรียนวิชาเลือกตอนปีสี่เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าอ๋อจริงๆฉันชอบงานบริหารฉันชอบงานทำการตลาดอย่างเงี้ยเราก็สามารถเลือกวิชาเลือกได้ทีนี้มีสาขาวิชาอะไรบ้างเนี่ยเราไปฟังอาจารย์อธิบายกันเลยนะคะ
อืม อืม
สวัสดีครับ ผมอาจารย์วีนะครับ เป็นอาจารย์หลักสูตร แอล ซี บี ที่ดุสิตธานีคอลเลจครับ Le Cordon Bleu ครับ โรงเรียนสอนทำอาหาร ซึ่งสถาบันแห่งนี้เนี่ยได้ทำหลักสูตรปริญญาตรีร่วมกับเราครับ วิชาบริหารและการทำอาหารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะต้องเรียนทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าพอถึงช่วงปีสี่เนี่ยมันจะสามารถเลือกได้ จะเป็นคลัสเตอร์หรือเป็นตัวแยกที่เลือกได้นะครับ อย่างเช่นวิชาบริหารเนี่ยในปีโตเนี่ยเราก็จะสามารถเจาะลึกไป อย่างเช่นใน ในช่วงปีแรกอาจจะต้องเรียนการบริหารทรัพยากรบุคคล แต่ในปีโตวิชาที่เลือกขึ้นมาจะเป็นการบริหารทรัพยากรบุคคลในธุรกิจอาหาร การเงินในธุรกิจอาหาร การบริหารอย่างยั่งยืนในธุรกิจอาหาร นอกจากนี้เนี่ยนอกจากวิชาฝั่งบริหารแล้วเนี่ยก็ยังมีวิชาที่น่าสนใจเกี่ยวกับความเป็นผู้เชี่ยวชาญ ยกตัวอย่างเช่น Food Design นะครับ จะดีไซน์รูปภาพที่เห็นมานะครับตั้งแต่การจัดแต่งองค์ประกอบของอาหารในจานไปจนถึงการถ่ายรูป นั่นหมายถึงถ้าเกิดว่าคุณเรียนวิชานี้เนี่ยคุณสามารถเป็นช่างภาพที่จะทำอาหารให้กับบล็อกหรือ magazine ได้ นอกจากนี้อย่างยกตัวอย่างเช่น plant based ครับอาหารจากพืช อันนี้เป็นเทรนด์ที่กำลังมาและยังไงก็ต้องมา เพราะมันไปคู่กันกับโลกร้อน ดังนั้นอย่างวิชานี้นะครับก็จะสอนในการทำ plant based ที่ไม่ใช่แค่อาหารเจ แต่เราจะผลิต plant based meat ขึ้นมาอย่างไร หรือว่าจะทำอย่างไรให้มันสร้างสรรค์มากขึ้น ในส่วนของ field trip นะครับในในหลักสูตรนี้เนี่ยเราจะมี field trip ด้วยกัน สาม ครั้ง ครั้งแรกจะเป็นการพาไปเห็นผู้ประกอบการนะครับในอุตสาหกรรมบริการและอาหารในเมืองไทย ร้านอาหารโรงแรมหรือใหญ่กว่านั้นครับอาจจะไปถึงโรงงานผลิตอาหารนะครับขึ้นอยู่กับรายละเอียดตรงนี้ซึ่งผมยังบอกไม่ได้ ต้องมาดูนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลังเข้ามาแล้วค่อยมาคุยกัน ซึ่งในสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้เห็นว่าภาพรวมของอุตสาหกรรมบริการของประเทศไทยเป็นอย่างไร นั่นคือครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง น่าสนใจมากครับ สมัยผมไม่มีโอกาส ครั้งที่สอง field trip เนี่ยจะพาไปดูต้นน้ำครับไปดูเรื่องของการเกษตรกรรม เพื่อให้รู้ว่าวัตถุดิบของเรามีที่มาอย่างไร มีเรื่องราวอย่างไร แล้วเราสามารถจะนำไปทำอะไรได้บ้าง ครั้งที่สามครับหลังจากไปดูในประเทศ ไปดูต้นน้ำแล้ว ครั้งที่สามเนี่ยจะให้ไปดู catering business ในเขาใช้คำว่าบริบทสากลนะครับ world scale นั่นหมายถึงว่าพาไปทัศนศึกษาต่างประเทศครับ ไปดูว่าในต่างประเทศในที่ที่มันน่าสนใจเนี่ยในต่างประเทศมีอะไรบ้างนะครับแล้วสามารถไปเปิดหูเปิดตานะครับเมื่อเรียนจบแล้วเราจะสามารถจะเอาไอเดียเหล่านั้นมาสร้างธุรกิจในเมืองไทยได้ คิดให้ดีก่อนที่จะเข้านะครับ เราเรียนกันเป็นจริงเป็นจังนะ เราไม่ได้เป็นโรงเรียนทำอาหารที่จะมากันเล่นๆ สิ่งที่จำเป็นสำหรับการที่จะเป็นเชฟที่ดี หรืออยู่ในธุรกิจนี้ได้นะครับสามสิ่งแรกเลยก็คือ basic skill knowledge หรือความรู้ แล้วก็ความอดทน ซึ่งทั้ง สาม สิ่งนี้คุณจะได้รับตลอด สี่ ปีที่เรียนอยู่ที่นี่ เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อมันนี่นะครับ เป็นนักศึกษาปีหนึ่ง บี บี เอ in Professional Culinary Art ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อเชเอมนะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีสองค่ะ
ก่อนหน้าเราก็มองว่ามันคงเป็นที่ที่ทำให้เราแบบว่าทำอาหารดีขึ้นแบบว่าสอนสูตรให้สูตรมาอะไรอย่างนี้สอนเทคนิค แต่พอเรามาเรียนจริงๆแล้วครับ มันไม่ใช่แค่ตรงนั้น เขาไม่ได้สอนให้เราเป็นคนที่ทำอาหารเก่ง แต่เขาสอนให้เราเป็นเชฟครับ เชฟกับคนที่ทำอาหารเก่งไม่เหมือนกันนะครับ คนทำอาหารเก่งก็คือคนที่ทำอาหารเก่งใช่ไหมครับทำอาหารอร่อย แต่เชฟคือคนที่สามารถจัดการทุกอย่างในครัวได้ครับ
ต่างนะคะ ก็คือพอเข้ามาเรียนจริงๆ มันจะต้องมีความจริงจัง แล้วก็กดดันมากกว่าที่เราอาจจะจินตนาการไว้ตอนแรก แต่ว่าก็ยังมีความ enjoy แล้วก็ความสนุกด้วย อย่างเช่น ตอนแรกคิดว่าแบบเข้าในครัวก็อาจจะแบบส สวยๆแบบ
สวย
ค่อยๆเบาๆค่อยๆคลุกคลุกสลัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่พอเป็นจริงก็คือแบบเล่นกับเวลามากแบบสี่ชั่วโมงเข้าไปในครัวกำลังหั่นผักเงยหน้าขึ้นมาสองชั่วโมงผ่านไปแล้วก็คือแบบไม่รู้ว่ากดดันหรือว่าอาจจะน่าจะ enjoy ด้วยก็เลยแบบเวลาผ่านไปเร็วกว่าเรียนแบบภาคทฤษฎีเยอะมาก ตอนที่ลองไปฝึกงานมาก็คือรู้สึกว่าเห็นการทำงานมากขึ้นเข้าใจการทำงานของสถานที่จริงๆมากขึ้นเห็นแต่ละแผนกว่ามีแผนกครัวไทยนะมีครัวจีนต้องทำยังไงแล้วแบบการเข้างานของพนักงานเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ประสบการณ์การทำงานจริงๆได้เห็นภาพจริงๆมากขึ้นค่ะ ก็คืออยากลองไปฝึกงานต่างประเทศดูแล้วก็มีความฝันว่าอยากเป็นเจ้าของแบบกิจการด้วยค่ะ
ก็อยากจะเป็นแบบว่า head chef อะครับพอเราถึงจุดนั้นใช่ไหมครับเราอาจจะไม่ได้ลงมาทำอาหารเองแต่เราอาจจะว่าคอยคิดคอยวางแผนและให้คนอื่นทำตามแบบแผนนั่นแหละครับคือการบริหารอ่ะตอนนี้ผมอาจจะเป็นคนครัวคนใหม่หน้าใหม่ก็ได้นะครับสิบหรือยี่สิบปีข้างหน้าทุกคนจะรู้จักผมครับผมชื่อมันนี่ครับ
มาต่อกันที่ว่าแล้วทำไมต้องเรียนที่ดุสิตธานีวิทยาลัยดุสิตธานี
อืม คำตอบแรกเลยแบบก็คือมันเป็นหลักสูตรปริญญาตรีอ่ะ
ใช่
เป็นหลักสูตรปริญญาตรีของบริหารด้วยนะจุดเด่นของการเป็นหลักสูตรปริญญาตรีอ่ะก็คือเราสามารถเป็นทั้งนักบริหารแล้วก็นักทำอาหารเมื่อเราจะต่อยอดอ่ะเมื่อเราจะต่อยอดก็คือการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นอ่ะถ้าแบบคนอื่นที่เขาไปเรียนทำอาหารอย่างเดียวที่ไม่ใช่หลักสูตรเนี้ยเขาต้องกลับมาเรียนปริญญาตรีใหม่อีกสี่ปีคือเราเราจะสามารถมีโอกาสที่จะไปต่อได้ไวกว่าคนอื่นแล้วก็มีทางเลือกที่มันเยอะขึ้น
ปริญญาโท เราก็สำคัญคือวิทยาลัยดุสิตธานีเนี่ยเราสอนเรื่องอะไรสอนบริหารแล้วก็สอนการทำอาหารถูกไหม
อืม
แล้ววิทยาลัยดุสิตธานีเนี่ยอยู่ในเครือดุสิตธานีซึ่งเป็นเครือโรงแรมที่ใหญ่มากและมี connection หลากหลายมากฉะนั้นเครือโรงแรมที่ใหญ่และมีประสบการณ์อ่ะการที่เขามาทำหลักสูตรการสอนเนี่ยเขาก็คือถ่ายทอดประสบการณ์ทั้งหมดแล้วพอเราจบไปเนี่ยเราก็สามารถทำงานในเครือหรือไปอยู่ต่างเครือก็ได้
อืม อืม อืม
อาชีพการทำงานเนี่ยมันหลากหลายมากฉะนั้นคนเรียนเชฟจบไปมันไม่จำเป็นว่าต้องไปเรียนต้องไปเป็นเชฟอย่างเดียวเราสามารถแบบ adapt เปลี่ยนสายงานได้
อีกทีเด็ดหนึ่งก็คือการจอยดีกรีกับเลอกอดองเบอร์
เออใช่ใช่ใช่
ถ้าแบบเออจะไม่พูดถึงมันก็ไม่ได้เลอกอดองเบอร์มันคือสายอาหารหนึ่งในเครือโรงเรียนอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะมันไม่ใช่แค่ใน่ไทยอ่ะ
ใช อืม
มันคือ worldwide ไม่ว่าจะไปทำงานต่างประเทศอ่ะเขาก็รู้จักเลอกอดองเบอร์เพราะฉะนั้นมันก็เปิดโอกาสการทำงานด้านอาหารได้ทั่วโลกเหมือนกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีแบบข้อดีมากๆเลยอ่ะ
อืม เพราะถ้าไปที่อื่นมันก็คงได้แค่แบบ certificate เนาะ
ใช่
แล้วทีนี้เราจะไปต่อยอดอะไรเนี่ยมันก็แบบอาจจะไม่ได้ง่ายเท่ากันแบบจบไปแล้วก็แบบพร้อมที่จะทำงานเลยนะคะเดี๋ยวขอเติมอีกนิดนึงว่าทำไมถึงควรเรียนที่ดุสิตธานีก็คือที่วิทยาลัยดุสิตธานีเนี่ยสิ่งที่ดีก็คือเขามีอาจารย์คอยช่วยเหลือแล้วอาจารย์ทุกคนนะคะคือเขาเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญอะ
ใช่ โอเค อืม
ที่เราไปสัมภาษณ์มาคือแบบมีประสบการณ์แบบสิบ สิบปีในการทำงานที่เป็นแบบ Executive Supervisor คือตำแหน่งสูงมากอะแต่เขาเลือกที่จะกลับมาเป็นอาจารย์อะคือเรามีอาจารย์ที่เก่งๆคอยช่วยแล้วเรามีสถานประกอบการที่เขาโคกับวิทยาลัยอะผิดพลาดเมื่อไหร่ก็คือแบบมีพี่ๆที่เขามีประสบการณ์คอยช่วยเหลือฉะนั้นมันคือสนามเรียนรู้ที่น้องสามารถเรียนรู้ในวัยนี้ลองผิดลองถูกลองไปเลยเต็มที่ให้หมดไปเลยนะคะ
อืม ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงแบบอาชีพเนาะอ่ะจบไปทำอะไรได้บ้างครับลองยกตัวอย่างมาให้ฟังหน่อยแบบ
ทำอะไรได้บ้าง ใช่เพราะหลายคนติดอยู่ที่ว่าแล้วหนูจบครัวหนูก็ต้องไปเป็นพ่อครัวถูกไหมมันมันดูแบบมีแค่นั้นจริงเหรอคะ
อืม ก็แน่นอนอยู่แล้วอย่างแรกก็เป็นเชฟในโรงแรมห้าดาวแต่ว่ามันก็ยังมีแบบอาชีพทางเลือกอื่นๆอย่างเช่นเป็น
เป็นเป็นเชฟได้ อืม
food stylist เนาะคือพูดมาในคลิปอ่ะมันคือศิลปะ
ใช่อาหารคือศิลปะ
ใช่ เพราะงั้น food stylist food blogger พวกเนี้ยก็เป็นได้
หรือว่าจะไปสายแบบ consult เป็นที่ปรึกษาก็ได้นะคะในการแบบทำครัว
อืม ด้านธุรกิจอาหารเนาะเราสามารถเป็นที่ปรึกษาหรือผู้เชี่ยวชาญในด้านธุรกิจอาหารก็ได้หรือเราจะเปิดกิจการของตัวเองเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองเราก็ทำได้เพราะเรามีทักษะทั้งบริหารและการทำอาหาร
อืม อ่าเปิดร้านอาหาร การบริหาร ทำอาหารประมาณนี้นะคะสำหรับอาชีพเชฟคืออะไรเรียนอะไรบ้างบอกได้เลยว่าการเป็นเชฟเนี่ยสิ่งที่จำเป็นต้องมีคือประสบการณ์เนาะ
อ่าใช่
ฉะนั้นในการอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยสิ่งที่สำคัญของน้องๆคือการเรียนรู้พยายามเรียนรู้ให้มากที่สุดฝึกประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดเพราะวันหนึ่งที่เราออกไปทำงานในอนาคตเนี่ยก็คือเราก็จะได้พร้อมเลย
อืมก็ฝากสำหรับน้องคนไหนที่อยากเป็นเชฟเนาะประมาณนี้ครับสุดท้ายก็ฝากให้กดไลค์
เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่อยากเข้าอยากเป็นเชฟอยากรู้ว่าอาชีพเชฟคืออะไรนะคะแล้วก็ถ้าคลิปหน้าอยากเห็นอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ข้างใต้นะคะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบา
<laughs> กด บ๊ายบาย
ย